สวัสดีครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมือถือ realme มาใหม่นะครับอยากจะย้ายข้อมูลจากมือถือเครื่องเก่าของเรามาอยู่ใน realme เครื่องใหม่จะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ในมือผมนะครับ อันนี้เป็น realme เก้า Pro Plus นะครับสำหรับการย้ายข้อมูลเราใช้แอปตัวนี้นะครับโคลนโทรศัพท์แอปตัวนี้จะมีอยู่ในมือถือ realme ทุกเครื่องเลย เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ กดมาก็จะมีการขอยอมรับเราก็ยอมรับเลย จะมีการขอสิทธิ์เข้าถึงไฟล์เรากดการตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เปิดสิทธิ์เลย ถ้ามีการขอสิทธิ์อย่างอื่นเราก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็จะให้มีให้เลือกว่าเป็นเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่นะครับสำหรับอันนี้เครื่องใหม่กดเลยสีเขียว เสร็จปุ๊บเราจะต้องมาเลือกครับว่าเราจะย้ายข้อมูลจากอันไหน จะมีเป็นตัวเรียกว่ามือถือในเครือเดียวกับ realme นะครับ ก็คือ Oppo realme หรือ OnePlus ย้ายจาก Android หรือย้ายจาก iPhone นะครับ ในที่นี้ผมจะย้ายจาก Android รุ่นอื่นๆนะครับ เราเลือกเลย Android ก็จะมี คิว อาร์ ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราขอพักตัว realme ไว้ก่อน เรามาที่มือถือ Android เครื่องเก่าของเรานะครับ ที่ต้องการย้ายข้อมูลไปนะครับ ให้เราเข้าตัว Google Play Store เลยนะครับ แล้ว search คำว่าโคลนโทรศัพท์นะครับ search เลย มันจะเป็นตัวนี้เลยนะครับของ Oppo นะครับ Oppo Phone Clone เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเปิดขึ้นมาขอสิทธิ์เหมือนกันเลย เราก็อนุญาตไปเลยนะครับ ขอสิทธิ์อะไรเราอนุญาตให้หมดไม่ต้องสนใจ การตั้งค่าเปิด แล้วก็กดที่เริ่มการโคลนนะครับ ตกลง สั่งเปิด Wi-Fi ด้วยเราก็เปิด Wi-Fi ตามที่เขาต้องการเลย ปึ๊บก็จะขึ้นหน้าสแกน คิว อาร์ Code อัตโนมัติเลย คราวนี้ครับ realme ขึ้นมาเลยครับ สแกนเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อย เครื่องจะทำการเชื่อมต่อกันสักครู่นะครับ นี่ขึ้นมากดเชื่อมต่อเลยครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย ตัว realme เรายังไม่ต้องทำอะไรเขาเราวางไว้ก่อน เรามาดูในมือถือเครื่องเก่าเรานะครับ เขาก็จะให้ดูว่าเราสามารถโคลนอะไรได้มั้งครับ ก็จะมีตัวรายชื่อ รูปภาพวิดีโอเพลงเอกสาร ข้อมูลระบบต่างๆนะครับ พวกการตั้งนาฬิกาปลุกตั้งปฏิทินต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถโคลนแอปได้ด้วย แต่การโคลนแอปในที่นี้นะครับ จะไปเฉพาะตัวแอปเท่านั้น ตัวข้อมูลของแอปจะไม่ไปด้วยนะครับ ก็คือว่าเราต้องทำการล็อกอินแอปใหม่เลยนะครับ แอปธนาคารพวกนี้ก็ต้องล็อกอินใหม่ รวมถึงแอป ไลน์ ด้วยนะครับ ต้องล็อกอินใหม่ พวกประวัติแชทไม่ได้มาด้วยนะครับ อ่า ซึ่ง บางทีเราไม่ได้ต้องการทุกอย่าง เราสามารถกดเลือกด้วยตัวเองได้นะครับ ว่าต้องการให้โคลนอะไรไปบ้างนะครับ อ่าผม อ่า ผมก็ขอเอาแบบเบาๆเลยแล้วกัน ผมไม่อยากจะโคลนไปเยอะ เดี๋ยวมันหนักเครื่อง เอาเฉพาะบันทึกการโทรแล้วกันเบาๆ ยี่สิบสอง กิโลไบต์ เท่านั้น กดเริ่มการโคลนได้เลย เขาก็จะให้รหัสมาแบบนี้นะครับ มาที่ realme ของเรา เราก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ ตามที่เราได้มานี่เลย ตัวเล็กตัวใหญ่ดูให้ดีนะครับ ต้องตามเขาเขียนไว้เลย เรียบร้อยครับ เขาก็จะทำการส่งข้อมูล อ่า เรียบร้อยเพราะว่าอันนี้ข้อมูลมันเล็กมากนะครับ โอนแป๊บเดียวก็เสร็จ เพียงแค่นี้เองนะครับสำหรับการย้ายข้อมูลจาก โทรศัพท์เก่าที่เป็น Android มาที่มือถือ realme เครื่องใหม่นะครับ ง่ายๆเท่านี้เองทำตามกันได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ